สวัสดีอาชญากรแผ่นดิน คุณรู้อะไรไหม ในทางสอบสวน เรารู้ถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุของคุณมานานแล้ว เพียงแต่ไม่มีการเปิดเผย เท่านั้นแหละ เพราะห่วงและกลัวว่าจะมีแรงกระทบ ถึงตัวความตลอดจนบุคคลอื่นๆ ภายในครอบครัว เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางราชการเก็บงำเอาไว้เพื่อประโยชน์ของสถาบันครอบครัว ด้วยคดีนั้นยาวนานผ่านมาจนถึงอำนาจพิจารณาของศาลแล้ว ที่ผ่านมาในทางการสอบสวน คุณไม่เคยปริปากให้ใครทราบเลย ถึงเบื้องลึกภายในจิตใจของคุณ ว่าคุณได้ถูกแรงกระทำใดจากใคร ภายในครอบครัวบ้าง ในส่วนนี้ผมยกย่องและชื่นชมคุณนะ ถึงวันนี้แล้วคุณตอบผมได้หรือยัง ตอบในใจก็พอนะ ไม่ต้องตอบเสียงดังเหมือนเมื่อคืน ว่าใครพูดอะไรทำอะไรกระทำอย่างใดๆ ให้คุณต้องเจ็บช้ำน้ำใจบ้าง คุณถึงนำพฤติการชั่วกระทำต่อเธอ ผู้ที่ไร้เดียงสา ผู้ที่ไม่เคยเป็นปรปักษ์กับใครได้ นานเท่าไหร่แล้วที่คุณเก็บงำความรู้สึกต่างๆเอาไว้ แล้วแสดงพฤติการชั่วลักษณะนี้ออกมา มันนานเท่าไหร่แล้ว ที่พวกคุณพูดและทำต่อกันและกัน แบบนี้ และผลกรรมนั้นตกอยู่กับเด็กที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไร นานเท่าไหร่แล้วฮะครอบครัว ตัวความ ถ้าพวกคุณไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า จงรับให้ได้ อย่ามาร้องคล่ำครวญให้ได้ยินมาแต่เสียง อาชญากรแผ่นดิน แม้วันนี้คุณจะไม่ตอบผม นั่นไม่เป็นไร ที่ผ่านมาผมพอจะมองเห็นอยู่บ้าง สิ่งที่สังคมเข้าใจนั้นถูกต้อง ถ้าไม่มีแรงจูงใจ อาชญากรแผ่นดิน จะก่อเหตุไม่ได้ อาชญากรแผ่นดิน ฟังสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณมั่นใจได้ คือเมื่อคดีถูกฟ้องต่อศาล ศาลจะพิจารณาถึงความรู้สึกนึกคิดในขณะก่อเหตุด้วยเช่นกัน นี่คือความยุติธรรมที่คุณจะได้รับ สุดท้าย ผมฝากถึงตัวความครอบครัว ตัวความกาลครั้งหนึ่ง ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะต้องคอยจ้องมองตาพวกคุณ อย่าให้ผมต้องลากไส้พวกคุณออกมาตากแห้งนานเท่าไหร่แล้วอาชญากร ตอบแค่ในใจก็พอ ผมได้ยินไม่เป็นไร